ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ตัว FILE EXPLORER นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวไอคอนเนี่ย FILE EXPLORER นะครับ หายไปจากแถบ task bar นะครับ สำหรับท่านใดที่ใช้ตัว Windows 11 อยู่นะครับ แล้วก็เจอปัญหาวันบางทีใช้ไปนะ เผลอไปลบนะครับ เผลอไปลบ คือไป unpin นะออกจากแถบ task bar นะครับ ถ้าใครเจอปัญหาอย่างนี้ ผมมีวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานะ กรณีมันหายไปเดี๋ยวผมจะ unpin นะปุ๊บมันจะหายไปใช่ไหมครับ วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยที่ช่อง Search เนี่ยนะครับ ให้คุณพิมพ์คำว่า FILE EXPLORER นะครับ ถ้ามันเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ให้คุณคลิกขวาได้เลยนะครับ แล้วก็ Pin to taskbar อย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะกลับมา เขาก็จะกลับมาแล้วนะ เราก็จะได้ไม่ต้องลำบากยุ่งยากนะ บางทีพอมันหายไป คุณต้องไปคลิกเวลาคุณจะเปิดไดร์อ่ะบางทีต้องไปคลิกที่ This PC อย่างเงี้ยนะ มาไล่ดู แหมบางทีมันก็ขี้เกียจนะ อยากจะเอาแบบง่ายๆนะปุ๊บเปิดอย่างเงี้ย เด้งขึ้นมาเลยนะครับ คราวนี้มันก็จะมีอีกวิธี กรณีมันหายไปนะครับ เท่าที่ผมพอนึกออกนะ อีกวิธีที่แถบ Start เนี่ย คุณคลิกขวาเอาเมาส์มาวางคลิกขวา คุณเห็นไหม มันจะมีคำว่า FILE EXPLORER ขึ้นมา ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน นะครับ แต่เอาง่ายๆ ที่ช่อง Search เนี่ย คุณไปเรียกมันขึ้นมาดีกว่านะ FILE EXPLORER อย่างนี้ คลิกขวาแล้วก็ Pin to Taskbar อย่างเงี้ย เนี่ยก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับ แถบ ไอตัวไอคอนนะ FILE EXPLORER นะ หายไปจากแถบ Taskbar ด้านล่างนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมันจะ อย่าให้คลิปมันได้สัก3 นาทีนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเอาใหม่ หายไปนะ เอาอีกรอบนะครับ หายไปอย่างเงี้ย unpin อย่างเงี้ย จะเรียกกลับมาก็ที่ช่อง Search นะ พิมพ์คำว่า FILE EXPLORER นะ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ Pin to Taskbar นะครับ หรือถ้าหาไม่เจอยังไงนะ ที่ ตัว Start เนี่ย ใน Windows 11 นะ คลิกขวา มันก็จะมี FILE EXPLORER ขึ้นมาอย่างนี้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะมาถ้าไม่ขี้เกียจก็มาที่ This PC ก็ได้นะ ก็มาที่เดียวกันเหมือนกัน มันก็จะเป็น ตัวไดร์ตัวโฟลเดอร์อะไรต่างๆนะโชว์ขึ้นมานะ แต่บางทีไอ้อย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่านะครับ คุณสามารถมาคลิกอย่างนี้ได้เลยนะครับกรณีคุณจะค้นหาตัวไฟล์โฟลเดอร์อะไรต่างๆนะ มันก็ง่ายดีนะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะตัว FILE EXPLORER นะ ตัวไอคอนนะหายไปจากแถบ taskbar นะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ